สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ Truck Gun Club จะพามาพบกับ semi-trailer นะครับตัวกึ่งพ่วงนะครับแบบพื้นเรียบที่อยู่ในคลิปเลยนะครับด้านซ้ายสีฟ้าด้านขวาสีส้มนะครับก็เป็นของทั้งสองโรงงานประกอบนะครับก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของโรงงานพนัสนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างพื้นเรียบ พนัส เป็นพื้นเรียบนะแล้วก็ ถ้าสีส้มนี้จะเป็นของ โรงงานสามิตรนะครับ นี่ จริงๆแล้วตัวสีเนี่ยก็แล้วแต่ทางลูกค้าจะเลือกได้เลยนะครับ อันนี้พอดีลูกค้าก็เลือกไว้ เป็นสีฟ้ากับสีส้มก็ลูกค้าคนละท่านกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู เลยก็ได้นะครับว่าความแตกต่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูของสามมิตรก่อนนะครับ สำหรับตัว twist lock นะฮะ จริงๆเราก็สามารถสั่งได้นะครับจะเป็นแบบ 8 ตัวมาตรฐานมาเนี่ยฮะ8ตัว twist lock ท้ายเนี่ย จะเป็น1ตรงกลางเนี่ยจะ2นะครับ แล้วก็ ตรง ด้านหัวเนี่ย ติดโปหน้าเนี่ยอีก1ตัว รวมข้างนี้นะครับข้างเดียวเนี่ยก็จะ4ตัว ก็สำหรับวาง ตู้40ฟุตยาวๆได้เลย หรือ20ฟุตเนี่ยก็จะเลือกวางท้าย หรือวางทางด้านหน้าก็ได้นะครับ ก็เลือกวางได้แต่ก็จะมีอีกสเปคหนึ่งเหมือนกันครับคือ เป็นแบบ12นะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มตรงกลางมา ด้วย อีก4นะครับ ก็จะได้ ฝั่งละ6เป็น12ก็คือ บางทีลูกค้าเนี่ยต้องการวาง ตู้20ฟุตไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะต้องสั่งตัว twist lock นะฮะ เป็น12ตัว มาตรฐานเนี่ยจะมีมาให้8ตัวนะครับ เราดูของสามีกันก่อนนะครับ ซองเสียบนะครับซองเสียบก็ ขนาดน่าจะ2 คูณ 4 2 คูณ 4 นิ้วนะครับ ให้มา1 2 3 4 5 6 7 8ข้างละ8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ต้น ใส่ไว้ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ส่วน การ์ดกันมอเตอร์ไซค์นี้ให้มาเป็น มิเนียมนะครับอลูมิเนียมก็ น่าจะได้เรื่องของความเบานะครับ ภายในภายใต้ข้างใต้เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นคานตรงนะครับ ก็จะเป็นรอยตัวออก ร้อยนะครับร้อยไหม โอเคก็ร้อยเจ็ดสี่ตัวนี้คานนะครับ ร้อยคานคานร้อยไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะน่าจะเรียกว่าคานร้อยนะครับเหมือนกัน ตลอดแนว เดี๋ยวผมเอากล้องเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ ลักษณะตัวนี้ก็จะเป็นคานร้อย เนาะ ร้อยไหม นี่ก็คานร้อยนะฮะมีช่องอันนี้ร้อยไปแล้ว โอเคก็ถือว่า คานนี้ก็ถี่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะเว้าตรงนี้นะฮะ โอเค ดูด้านท้ายกันนะครับ นี่น่าจะเป็นกล่อง อะไร โอ้โห กล่องเครื่องมือครับ ใหญ่โตโออาอีกแล้ว อันนี้ ขันยางอะไหล่ครับ ได้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใหญ่ทีเดียว ลักษณะไซส์นี่ น่าจะเมตร คูณครึ่งเมตรนะครับถึงจะได้ โอเค ก็ถือว่าให้กล่องเครื่องมือมาได้สะใจจริงๆเลย นะ <laughs> ยางอะไหล่นะครับ ตรงนี้ ก็ห้อยเก็บไว้เรียบร้อยดีทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับเอาไว้เก็บ หลัก เสาหลักนะครับหลักเหล็กซองเสียบ ขาเท้าช้างนะครับให้มาเป็นของ โจ๊ตนะครับ E 100เนาะ นี้ โอเคครับ ส่วนโปรหน้านะครับ ถอดได้นะครับถอดได้ดูแล้วถอดได้ก็ จะมีจับน็อตนะครับ เป็นแนวตรงนี้ ข้างบนตลอดแนวนะครับตัวนี้ หัวหน้านี้ถอดได้ โอเค ความยาวนะครับก็อยู่ประมาณ12เมตร50 12เมตรครึ่งถึง13เมตรนะครับที่ต่อมา ก็3เพลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ3มิตรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันนะครับ จะเป็นของ พระนัทนะครับอู่พระนัทแอสเซมบลีนะครับ